กรณีที่กำลังเป็นกระแสสังคมอย่างรุนแรงอยู่นะฮะก็คือในกรณีของบริษัท ธุรกิจเครือข่ายชื่อดังอย่าง The Icon นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวธุรกิจดังกล่าวนี้นะฮะหลายท่านที่ติดตามข่าวอยู่ก็มีจำนวนผู้เสียหายนะฮะ ที่มีการรวมตัวกันในหลากหลายกลุ่ม แล้วก็เดินทางไปเข้าแจ้งความเอาผิดนะครับกับทางบริษัทดังกล่าวนี้กับทางตำรวจปคบไปแล้วก็มาทุกวันเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มของบริษัทเองก็มีปรากฏภาพของดารานักแสดงหลายท่าน ที่ไปปรากฏทั้งที่ออกมาชี้แจงแล้วว่าเป็นพรีเซนเตอร์อะไรบ้างก็มีนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งท่าน นั่นก็คือคุณกันต์ กันตถาวรนั่นเองนะครับวันนี้หลังจากเชื่อว่าสาธารณชนเนี่ยรอเจ้าตัวอยู่นะฮะในการจะฟังคำชี้แจงกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วก็ล่าสุดนั้นคุณกันต์ กันตถาวรนะครับตั้งโต๊ะแถลงข่าวไปแล้วนะครับเมื่อบ่ายสองโมงที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ ในส่วนของคุณกันเองอ่ะเดี๋ยวผมจะตัดสลับภาพบรรยากาศไปเลยนะฮะที่ห้องโฮอินวันสนามกอล์ฟโพธาลัย คุณกันนะครับซึ่ง จากการรายงาน ที่ผ่านมาแล้วก็จากภาพที่ปรากฏในในสังคมโซเชียลมีเดียนะครับว่าเจ้าตัวนั้น ไปนั่งในตำแหน่งของผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดใน บริษัทของ The Icon Group นั่นเองวันนี้เจ้าตัวนะครับมีการแถลงข่าวแล้วก็บอกว่าขอพูดจากความรู้สึกของเจ้าตัวเลยนะครับ คุณกันบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มแรกเขาบอกว่า ตอนที่รู้ว่ามีข่าวผู้เสียหายเกิดขึ้นมีความเสียหายเกิดขึ้นตัวเองก็ตกใจมากเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ทำงานกับบริษัทนี้ตั้งแต่ปีหกสี่นะฮะ เขาบอกว่าเขาไม่เคยรับข้อมูลในลักษณะแบบนี้มาก่อนนี่นะฮะตั้งแต่ที่เป็นผู้รับจ้างนะครับในบริษัทนี้ยืนยันว่าไม่มีตำแหน่งในทางการบริหารนะครับที่เรียกกันว่าบอสที่เรียกกันว่าบอสเนี่ยเหมือนเป็นการเรียกในกลุ่มบรรดาหัวหัวที่เรียกแบบให้เกียรติกันมากกว่าตัวเองรับจ้างและก็ทำงานในส่วนของเหมือนกับ การ ทำสื่อต่างๆของทางบริษัทนะฮะการโฆษณาสินค้าให้มันเป็นที่ประจักษ์ออกไปและเจ้าตัวก็บอกว่าก่อนที่จะรับงานดังกล่าวนี้นะครับก็มีการตรวจสอบเท่าที่คนคนหนึ่งจะตรวจสอบมาได้แล้วว่าธุรกิจนี้มันถูกต้องตามกฎหมายแต่ท้ายที่สุดเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่าขอแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนนั่นเองนะครับอ่ะลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนที่วันนี้เจ้าตัวแถลงข่าวแล้วนะครับ
ในเรื่องของการจดทะเบียนก็ เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ผม ไม่ได้มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของบริษัท หรือการลงทุนหรือการออกนโยบาย หรือการ ทำอะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาจาก บริษัท The iCon Group ครับ เป็นคนที่ รับจ้างครับมาทำหน้าที่ ทำสื่อประชาสัมพันธ์ สินค้าทุกสินค้าของ บริษัท The iCon Group แล้วก็ ตัวบริษัท The iCon Group ด้วยครับผมก็เชื่อมั่นมาเสมอว่าสิ่งที่ผมทำจากการที่ ตรวจเช็คความถูกต้องมาตลอดซึ่งเป็นมาตรฐานในการทำงานของผมมาตลอด มันเป็นมาตรฐานที่ดีแล้วซึ่งก็มีการตรวจเช็คได้จริงๆครับ ข้อมูลของทางบริษัท The iCon Group ที่เราได้ตรวจเช็ค ในเรื่องของการจดทะเบียนก็ เป็นสิ่งที่ถูกต้อง สินค้าก็ มีการนำมาลองใช้ก่อนก่อนที่จะ ออกจากปากว่า มันดีหรือไม่ดีในความรู้สึกของผมเอง ภรรยาแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ มีออ ยอ สำหรับสินค้าทุกตัว รายได้ของผมใช่ไหมฮะ ผมได้รายได้จากการขายสินค้าของทางบริษัทครับ ซึ่ง ทางเขาก็จะเป็นคนสรุป
หมายอย่างนี้ครับ ผมอธิบายว่าในข้อสัญญาเนี่ย บริษัทเนี่ยจะมีการจ่ายค่าตอบแทนให้คุณกันนะครับ เป็นรายเดือนตามข้อตกลงในสัญญานะครับ แต่แต่ว่าทางคุณกันเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นแม่ทีมในการขายเลย นะครับ
ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นที่เราได้เห็นตามสื่อต่างๆอันเนี้ย มันคืออะไรอ่ะ ทำไม ผมไม่เคยได้รับรู้มาก่อนเลย ผมไม่เคยได้เห็น อะไรแบบนี้มาก่อนเลยเพราะว่างานที่ผมเป็นพิธีกรที่เป็นงานของบริษัทนะครับ ก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้
ก็คุณกันยืนยันว่าเป็นเพียงคนที่รับจ้างนะครับมาเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ของบริษัทดังกล่าวนี้ The Icon Group นะครับแล้วก็เหมือนกับ ทำสื่อประชาสัมพันธ์ให้ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเอาไปใช้กันนะฮะแล้วก็เชื่อมั่นมาเสมอว่าการเข้ามารับงานนี้ตรวจเช็คตามมาตรฐานที่ตัวเองเนี่ยทำงานแล้วเป็นแบบนี้มาโดยตลอดนะฮะเป็นคนที่ตรวจเช็คมาตรฐานในการทำงานมาโดยตลอดทำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีการแสดงความรับผิดชอบด้วยการยกเลิกสัญญากับ The Icon Group เรียบร้อยแล้วนี่นะฮะ เจ้าตัวก็มีการเปิดเผยแล้วครับว่ามีการเซ็นสัญญากับทางบริษัท The Icon Group เนี่ยคือ ห้า ปีด้วยกันแล้วก็ตอนนี้ดำเนินงานมาแล้วคือ สาม ปี แล้วก็มีการแจ้งยกเลิกไปกับทางบริษัทเป็นที่เรียบร้อยก็เป็นขั้นตอนตามกฎหมายนะฮะซึ่งก็มีทนายความที่วันนี้มาด้วยก็เป็นคนดูแลในเรื่องนี้ให้ทีนี้ จากการแถลงข่าวต่อสาธารณชนเนี่ยคุณผู้ชมครับปรากฏว่าผู้สื่อข่าวก็มีการถามในประเด็นอื่นๆที่มันไปปรากฏอยู่ในโลกออนไลน์นั่นก็คือประเด็นที่สังคมจับตาเรื่องนาฬิกาหรูของเจ้าตัวกับบ้านนะฮะ เจ้าตัวก็พูดประมาณนี้นะฮะว่าตัวเขาเองเนี่ยทำงานอยู่ในวงการบันเทิงอย่างพิธีกรเนี่ยทำมาก็ร่วมสิบปีถ้านับงานในวงการบันเทิงทั้งหมดก็ร่วมๆเหยียบยี่สิบปีแล้วก็นาฬิกาเนี่ยเจ้าตัวบอกผมชอบแล้วก็เล่นนาฬิกามาก็นานแล้วหลายท่านที่ติดตามก็น่าจะรู้อยู่อ่ะเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนช่วงนี้นะครับที่เจ้าตัวตอบคำถามนะฮะ
ผมก็ ทำพิธีกรมาสิบปีแล้วเหมือนกันนะแล้วก็อยู่ในวงการในการทำงานมาก็ รวมแล้วก็เกือบเกือบยี่สิบปีครับ ผมก็ชอบนาฬิกามาแต่ไหนแต่ไรครับแต่ผมเข้าใจนี่มันคือคำพูดเนาะ สุดท้ายเดี๋ยวเราจะต้องเอาทุกอย่างมายืนยันเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับเป็นการเก็บข้อมูลเพื่อออกมายืนยันว่า
คือในในประเด็นเรื่องทรัพย์สินเรื่องรายได้นะครับ คือรายได้ของคุณกันเนี่ย มียืนยันว่ามีการเสียภาษีที่ถูกต้องแต่รวมทั้งรายได้จาก ดิไอคอน ด้วยนะครับแต่จำนวนเนี่ยเรื่องรายได้บางทีก็เป็นเรื่องเซนซิทีฟเหมือนกันซึ่งมันจะอยู่ในประเด็นที่เราต้องชี้แจงในชั้นพนักงานสอบสวน
อ่ะก็ในการตอบคำถามเนี่ยก็จะเป็นทั้งคุณกันเองแล้วก็ในส่วนของทนายความที่วันนี้มาด้วยนะฮะก็จะมีการช่วยตอบคำถามสื่อมวลชนไปในบางประเด็นทีนี้มันก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่สื่อมวลชนก็พยายามถามคุณกันด้วยก็คือเรื่องของภรรยาคุณกันที่เคยไปโพสต์นะครับเกี่ยวกับการที่ตัวเองเนี่ยไปเป็น เหมือนกับลักษณะตัวแม่ข่ายของบริษัทดังกล่าวนี้ The Icon Group นะครับคุณกันก็เลยอธิบายให้ฟังนะครับบอกว่าก็ในฐานะที่ตัวเองทำงานอยู่แล้วนะครับกับทางบริษัท The Icon Group แล้วสินค้าทั้งหมดของทางบริษัทเนี่ยตัวเองก็ก่อนจะรับงานก็ทดลองใช้แล้วกับตัวเองกับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็ใช้เพราะฉะนั้นคือพอภรรยามาถามว่า เอ่อมันดีไหม เจ้าตัวก็เลยตอบภรรยาไปว่าเออเท่าที่ใช้แล้วมันก็ดีก็เลยมีการเหมือนกับว่าไปทำงานในส่วนนั้นนะฮะในส่วนของทางภรรยาของคุณกันกันตถาวรนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ คลิปทั้งหมดที่มีการเผยแพร่ไปคุณกันอธิบายว่า ทางบริษัทจะมีสคริปต์มาให้นะฮะและเจ้าตัวก็ทำงานตามสคริปต์นะฮะสิ่งที่พูดสิ่งที่มันกลายเป็น digital footprint ที่จะอยู่ในโซเชียลมีเดียตลอดไปแบบนี้เจ้าตัวก็อธิบายให้ฟังประมาณนี้นะครับอ่ะในส่วนของคุณกันกันตถาวรนะครับก็หลังจากนี้เจ้าตัวบอกว่าจะให้ความร่วมมือกับทางตำรวจนะครับใน ขั้นตอนกระบวนการต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งการเข้าไปให้ข้อมูลนะฮะหรือแม้แต่เข้าไปตามที่ทางตำรวจมีการเรียกมานี่นะฮะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้แต่ทีนี้ผมให้ดูทางคดีสักนิดหนึ่งนะฮะวันนี้บรรยากาศหลักๆที่สอบสวนกลางแล้วก็กองบังคับการตำรวจปคบนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับให้ดูบรรยากาศที่ห้องประชุมชัยจินดาสักนิดหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นสถานที่จัดเตรียมไว้รองรับกลุ่มผู้เสียหายที่ทางตำรวจเนี่ยเขาเปิดไว้เลยนะฮะว่าใครต้องการจะไปแจ้งความร้องทุกข์กับกรณีของบริษัทดังกล่าวนี้ The Icon Group นะฮะก็สามารถไปได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยพันตำรวจเอกอุเทนนุ้ยพินนะครับท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองท่านก็บอกว่าความคืบหน้าคดีนี้นะครับหลังจากทางสตชเองเนี่ยจัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนบกปคบไป คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันเป็นวันที่สามแล้วพนักงานสอบสวนทำการสอบปากคำผู้เสียหายไปแล้วทั้งหมดคือสามร้อยหกปากรวมมูลค่าความเสียหายเท่าที่มีการมาแจ้งเนี่ยกลุ่มผู้เสียหายกลุ่มนี้นะครับทั้งหมดคือหนึ่งร้อยสิบแปดล้านบาทโดยประมาณ แล้วก็ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็จะเป็นเนี่ยฮะช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามไปเนี่ยทางผู้ช่วยผบตรนะครับพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีเนี่ยท่านก็ในฐานะหัวหน้าคณะทำงานชุดนี้ที่ทางท่านรักษาการผบตรเนี่ยตั้งขึ้นมาทำงานในคดีนี้โดยเฉพาะนะฮะเดี๋ยวจะมีการเข้ามาประชุมแล้วก็น่าจะมีการแถลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยทีนี้วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวไปเจอกับ ผู้เสียหายอีกหนึ่งท่านนะฮะ แล้วก็ไปร่วมลงทุนกับเขาท่านเนี้ยเดินทางมาให้การกับทางตำรวจเดี๋ยวผมลองให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะเจ้าตัวบอกว่าตัวเองรู้จักกับบอสคนหนึ่งที่เคยทำคลินิกเสริมความงามด้วยกัน มีการชักชวนให้เธอเนี่ยเข้าร่วมลงทุนกับบริษัทดังกล่าวนี้ช่วงแรกตัวเองปฏิเสธเพราะไม่มีงบในการลงทุนแต่ถูกตามตื้อและแนะนำให้นำทรัพย์สินที่มีไปจำนำเพื่อมาลงทุนโดยมีการพูดโน้มน้าวว่านี่คือโอกาสและช่องทางรวยนี่คำนี้นะฮะ เมื่อเข้าไปสัมผัสก็จะมีการพูดถึงแผนการตลาดศูนย์บาทแบบไม่ต้องลงทุนก็สามารถทำธุรกิจได้มีระบบรับรองการเรียนออนไลน์การตลาดซึ่งอันนี้เธอพูดนะฮะเธอบอกมันไม่ตรงกับความเป็นจริงโดยการตลาดนั้นมุ่งเน้นให้ชักชวนหาลูกทีมหา downline นะฮะเข้ามาร่วมลงทุนมากกว่าการขายสินค้า อันนี้คือหนึ่งในผู้เสียหายวันนี้ที่ เข้าให้ปากคำกับทางตำรวจนะครับเดี๋ยวลองไปฟังเต็มๆดูธุรกิจนี้เน้นชักชวนหาลูกทีมมากกว่าขายสินค้าอ่ะลองฟังดูนะครับ
พวกพี่มาเลยคนละสิบตัวค่ะ ไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการหรือว่าจูงเราแล้วเราไม่ไปแล้วอ่ะเขาก็ถอยห่างจากเราไป ถอยห่างไปเลยของขายได้ไม่ได้เขาก็ไม่สนใจ เพราะว่าเจตนาตั้งแต่ครั้งแรกที่เราก้าวเข้าไปเราบอกแล้วเราไม่มีเงิน แต่คุณน่ะเป็นคนบีบเรา โทรมาทุกเช้าทุกเย็นทุกเวลาว่าต้องหาเงินต้องหาเงิน จนเราอะถึงขั้นแบบทะเลาะกับครอบครัว เพื่อที่จะเอาเงินอะไปลงทุนอะเวลาเขาพูดเขาจะบอกว่าการตลาดศูนย์บาท บางคนไม่มีเลยสิ้นเนื้อประดาตัวมายังทำได้ ใช่ไหมคะเขาพูดแบบนี้เราก็คิดว่าก็ไม่เห็นต้องใช้อะไรมาก เปิดบิลแค่ สองพันห้าร้อย คุณก็สามารถเบิกของในสต็อกไปขายได้นั่นคือศูนย์บาทจริงๆสอง การที่คุณมีคอนเทนต์ให้มีรูปภาพให้ให้เราไปโปรโมทนั่นก็คือศูนย์บาท แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ คนได้
อ่ะผมอธิบายสั้นๆแบบนี้นะครับคดีนี้นะฮะทางท่านรักษาการผบตรเนี่ยท่านก็บอกไว้แล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะให้เวลาเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนเนี่ยสอบปากคำผู้เสียหายก่อนที่มาแจ้งเข้าไปเรื่อยๆนะฮะแต่ละกลุ่มตอนนี้มีประมาณแปดสายด้วยกันหลังจากนั้นจะไปดูนะฮะตัวโครงสร้างบริษัท